ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลก ชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเศษสตังค์กูจะไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกิน
ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินวนเข้าไปดูในห้องนอนนะครับผมตอนนี้หัวหน้าช่างใหญ่เราก็ตื่นแล้วนะครับผมช่างบอล นี่คือเต็นท์นอนของเขานะครับรูหนู ดูทรงเขาเมื่อคืนนี้นอนดึกนะครับ กี่ทุ่มไม่หำ <laughs> อันนี้ครับผมห้องนอนเราก็ใช้สีเดียวกันทั้งหมดนะครับก็คือออฟไวท์หมดเลยเพราะว่าทางลูกค้าอยากได้เป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมก็โอเคจัดไปนะครับผมเห็นไหมครับว่าทุกจุดของระบบไฟฟ้าเราจะร้อยท่อทั้งหมดนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนแต่ก่อนนะครับเราเดินแค่เพียงดึงสายเก็บให้เป็นระเบียบเท่านั้นแต่ว่าเราไม่ได้ร้อยท่อร้อยอะไรนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากงบประมาณที่จำกัดนะครับผมแล้วก็ลูกค้าถามว่า save ได้ไหมถามว่า save ได้แต่ว่าความปลอดภัยมันก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับผมแต่ว่าเรา